ขณะนี้นะคะทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางขึ้นมาถึงที่ชั้น 7 ยังสถานที่จัดพิธีที่ทำการพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญค่ะ สำหรับสถานที่ จัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะคะจริงๆแล้วไม่ได้มีการจำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นสถานที่ใดนะคะอาจจะเป็นที่ทำการพรรคที่บ้านของผู้ได้รับพระบรมราชโองการหรือที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้ตามความเหมาะสมค่ะ ขณะนี้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางถึงสถานที่จัดพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะขณะนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงพิธีการค่ะ
พระบรมราชโองการ ประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระปรมาภิไธย ภูมิพลอดุลยเดช ปร. พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญแล้ว คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ ต้องพ้นจากตำแหน่ง และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2554 เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร จึงทรงพระราชดำริว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นผู้ที่สมควรไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 เป็นปีที่ 66 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ขณะนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีวางที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการแล้วนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็